โอ้โหฮะนี่ว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์หรือว่าว่านไชยมงคลนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวฮะ ทุกยอดที่ออกมาดูฮะ พันกันเป็นเกลียวสอดกันโอ้โหดีมากๆเลยนี่เห็นไหม กิ่งใหญ่กิ่งเล็ก สอดกันหมดเลยฮะเนี่ยเกิดมาใหม่เห็นไหมฮะหน่อเล็กๆเกิดมาใหม่ก็ยังสอดเลยเนี่ย นี่แหละว่านไชยมงคลหรือว่าเศรษฐีสอดกอดทรัพย์
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะต้นเศรษฐีสอดกอดทรัพย์หรือว่านไชยมงคลนะฮะนะน้าเล็กปลูกไว้ในกระถาง นี่กระถางเดียวโอ้โหหน่อเพียบเลยฮะนะ เนี่ยหน่อเยอะมากๆ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลแห่งโชคแห่งลาภหรือว่าแห่งการเงินการทองนะ ใครปลูกไว้ก็จะมีโชคร่ำรวยนะ น้าเล็กก็หวังว่าเช่นนั้น <laughs> น้าเล็กก็มีไว้ หลายต้นอยู่นะฮะ วันนี้ก็พามาชมกัน ต้นหนึ่งที่ปลูกไว้ในกระถางนี่แหละ มาดูลักษณะของ ยิ่งสอดการสอดการพันเป็นเกลียวเลยฮะออกมาเนี่ยฮะเนี่ย เนี่ย สอดกันแน่นเลย มีหลายคนบอกปลูกแล้วมันไม่สอด ที่ไม่สอดอาจจะเป็น ต้นพลับพลึงหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจแต่โดยส่วนใหญ่พวกนี้ ต้นเล็กต้นน้อยออกมาก็สอดเหมือนกัน ที่สำคัญคือให้ใบเขาสมบูรณ์แค่นั้นแหละฮะนะ การเลี้ยงก็ไม่ได้ยากเลย ก็ ใช้ ปุ๋ยธรรมดาเรานี่แหละนะปุ๋ยคอกเราธรรมดานี่เอง เนี่ยออกมาทุกหน่อทุกกอเนี่ยสอดหมดเลยฮะเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ สอดหมดทุกต้น หรือใครไม่มีปลูกสนใจอยากจะได้ก็ทักมาฮะเนี่ย สวยๆเลยฮะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่น่าสนใจนะ ปลูกใส่กระถางโชว์เนี่ยสวยงามจริงๆฮะ ก็เลี้ยงง่ายก็เหมือนเป็นน่าจะเป็นตระกูลเดียวกับพวกของพลับพลึงฮะนะต้นเขาจะเหมือนกันเลยดอกก็จะเหมือนกันนะ ยิ่งเมื่อไหร่ที่เขาออกดอกนะโบราณเขาบอกว่า จะหมายถึงว่ามีโชคมีลาภเจ้าของจะ โชคดีมีชัยว่างั้นเถอะนะ วันนี้นะเล็กก็พามาชมกันนะไม้ประดับสวยๆไม้มงคล นะ เรื่องของเงินทองโชคลาภนะครับ เศรษฐีสอดกอดทรัพย์ หรือว่านไชยมงคลครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ